เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องวันนี้ สำหรับส.เจริญการช่างส.เจริญพัฒนานะครับน้องสายัน เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ รอถ่ายข้าวกันครับผม โอ้จวดจวดครับจวดจวด วันแรกแหกหมานครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวมารอชมการถ่ายข้าวของน้องสายันครับครั้งแรกว่าจะเกิดปัญหามีปัญหาติดขัดอะไรหรือเปล่านะ ต้องมารอชมกันครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูน้องถ่ายข้าวครับผมว่าจะติดขัดอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ ครั้งแรกออกเลยครับพี่น้องไม่มีติดขัดครับ เฮ้ยรถเดินรถเดินรถเดิน รถเดินรถเดิน โอ้ ออกเร็วมากเลย เดี๋ยวมาดูผลงานหน่อยว่าข้าว ยังไงบ้าง อ๋อยังมีเศษฟางขึ้นมาอยู่ครับ ยังมีเศษขึ้นมาบ้างเนาะ สายพานมันตึงนะเนี่ยสายพานมันตึงอยู่ครับแล้ว มันไปนำตัว ปันหน้าให้หลุดนะครับ อันนี้ต้นนั่นนะ ข้าพัดลมนี่นะ ต้นใจเนาะ เดี๋ยวต้องยัดใหม่ ยังอ่อนมีอ่อน
ทางเรียกจับ
เนาะ อ๋อ แล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง อ๋อ นี่กี่ตัวตราติด <laughs> ไปทางไหนนี่ ไปไหน อ๋อ ไปเกี่ยวต่อบ่ โอ้ มาลุยต่อเลยครับพี่น้อง อ๋อ ลุยต่อเลยครับ โอ้ ลึกมากเลย ฟางออกดีมากครับ ฟางออกดีครับ แต่เลยร่องไปหน่อยนะพี่น้อง ฟางออกสวยครับฟาง แต่เลยร่อง <laughs> ยังไงเนี่ย ตามไปดูครับงานนี้ โอ้ ทำไมดินมันน่วมจังเลยลูกพี่ ดินแถวนี้น่วมดีมากเลยนะ เอ้า เอ้า เป็นไรแล้วเนี่ย เอา เป็นไรน้อง เนี่ยเอามันเป็นเหมือนเช้าแล้วบ่ เอาโทรตามช่างด่วน อ๋ออาการมันอย่างนี้เอง
อาการยังไงเมื่อกี้มงคล
ก็อยู่ๆก็ทับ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 ดับไปเลย
ทับใช่ไหม อ๋อเหมือนเดิมเลยงั้นน่ะ
เนาะ ก็เป็นกับปั๊มอีกนะ
การเหมือนเดิม เดี๋ยวรีบโทร
ไหนอะ
เขียวอยู่ไหนดอกเขียว
เอาขี่รถออกไปเมื่อกี้เอง
โอ้ช่างยังไม่ถึงหรอมั้ง ถ้ารีบโทร
ถ้ารีบโทรน่าจะกลับมาคืนได้อยู่นี่ โอ้ไปก็ไม่ใช่เกือบชั่วโมงแล้วนี่ <laughs> โอ้กำลังมันเลยครับพี่น้อง
นั่นมา
โอ้
เครื่องดีไหมเครื่องอะไร
ดีโอ้ยพัดลมเป่าแรงมากเลย
โอ้เนี่ยพัดลม
พัดลมหม้อน้ำ
หม้อน้ำใหม่ด้วยมันจะร้อนได้ไง
แรงจริงอะ แรงจริงอะ
ตัวสายพานนั้นมันหย่อนไปแล้วก็ ติด
นี่ ใส่เข็มขัดให้
มันยังอ่อนอยู่นะ
เวลานี้มันดีดปุ๊บ
อ๋อ เป็นอะไรแล้วอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้ก่อน
เอาก่อนทำอย่างนั้นก็มีแต่ร้อยน็อตอีก
ไว้น็อตอีกตับเดียวเนาะ
เป็นไงบ้างครับ
<laughs> ต้องแต่งสายพานอีก
ต้องแต่งสายพานอีกตรงไหนบ้างที่
ครับ
น้ำมันพอไหมนี่
ต้องแต่ง
ทางนี้ครับแล้วก็ ไอ ตัวนี้มันยาวไป
อ๋อ
โอ้มันตึงไป
มันสะมันตึงไป
ครับ
ในถังไฮดรอลิกทางนี้เหรอ
อยู่นี่ ครับ
โอ้ถึงว่ามันเป็นอากาศด้านบน
แม่นน่ะ เนาะ แม่นไห้
อ่า
พอรถก้มอ่ะ
อาจจะ
แล้วมันเป็นกับอะไร
เออ
<laughs> ถ้าว่าเหมือนไฮดรอลิกเพราะว่า
ตอนนั้นก็ลงมาก็เป็น
ลงมาก็เป็นใช่ครับ
อันนี้ลงมาลง
อันนี้ลง
ลงมาก็เป็น
ก็เป็น
ก็เป็น
ครับใช่
เนี่ยมันน่าคิดตรงนี้เลยเนี่ย
คือว่าผมว่ากรองมันอยู่สูงด้วยพี่อยู่สูงจังนะ
พี่บอกว่าพี่แนะนำว่า ถอดออกใส่กรองใหญ่
เนี่ย
แล้วเอาไปไว้ใต้ถังน้ำมันเหมือนของพี่
อ๋อ
อ๋อกรองโซล่านี่นะ
เวลามันกระดกมันอะไรมันก็อยู่ใต้ถังน้ำมัน
ครับมันก็อยู่ตรงนั้น นั่นแหละ ผมบอกแล้วแกไม่เชื่อนะ
อ๋อ
เถียงไม่ได้ ว่าวไม่ได้
ต้องลองทำตามเสียวิระดูนะเนาะ
ก็ลองเนาะ
ผม
เนาะ
ลอง
จะทำอยู่แต่เกว่าวไม่ได้
ดูไม่เสียหาย
ครับ โอ้
เรียกน้ำมันเลย
รอบแรกติดถนนหน่อยครับรอบนี้ก็เข้ามาลึกหน่อยนะนี่
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs> เนี่ยแปลกเนาะเวลารถก้ม เวลารถก้มปั๊บเป็นเลย
เป็นเลย
เมื่อเช้าก็อย่างนี้เนาะลงจากถนนมาก็
ใช่
นิดเดียวก็เป็นเลย เนี่ยมันน่าคิดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับ
<laughs> น้ำมียางไหมนะ ยาง ยางรถมอเตอร์ไซค์
อ่ะ FC ท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าสาเหตุนี่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรยังไง
นี่เนาะ FC คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาครับ
สาเหตุนี้เป็นเพราะอะไรครับ
สาเหตุเนี้ย เป็นเพราะอะไร
ลงจากนาปุ๊บดับเลย
เวลาลงจากที่สูงจะเป็นครับ FC ช่วยแนะนำหน่อยนะครับผมใครเป็นใครผู้รู้นะครับแนะนำ
เพิ่งจะเป็นนี่
ใครที่มีความรู้ครับ แนะนำมา
ใครที่มี
คอมเมนต์มาได้ครับผม
เปิดอันนี้เลย
มันแน่นนะพี่ แน่นเดะเลยครับเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ช่างเขาทำอะไรอีเชี่ยเขาช่างเขาทำ <laughs> อุ้ยเหนื่อยซีมเด้อ <laughs> ช่างเขาทำยังไงบ้างนะ
ช่างก็ถอดแค่นี้แหละพี่ที่เราถอดนั่นแหละ
ถ้าบอก เอ๊ะ
ครับ
ทำไมเราทำไม่ติด
เมื่อกี้ไปเป่าอะไรเมื่อกี้กันไม่รู้
บอก เออเนี่ย
ใส่เข้าอมคาถาหรือเปล่า
มีสูตรครับมีสูตรช่างมีสูตร
เย็นกระเป๋าปุ๊บ
เปิดอันนี้ด้วย
<laughs>
เปิด หัวฉีดอะไอ
แป๊บมูชีนะ
แป๊บหัวฉีดอะ
เดี๋ยวสินะ แต่ผมว่าน่าจะติดนะพี่มัน
โอ้มีสายเข้าครับ
น่าจะติดนะ
โทร
เดี๋ยวลองติดดูนะ ว่า
ติดดูป่ะ
ฮัลโหลครับ
น่าจะติดนะ เย็บแล้วแน่นดิ
ครับ
เดี๋ยวน้องว่าเย็กแล้วลองติดดู
อ๋อ รอยจอดอยู่นะ
มียางไหมนะ ไม่มีนะ ไม่ทันใจเลยอย่างนี้ถ้ามียางมัวแต่ก้ม
อ๋อ อ๋อกี่อ้อยพอปะในสั้น ไงกรอยตีดเจ้
บ้านโอยอน
เรื่องมือไป
อ๋อ ตาตาลีคลายนี้ก็ได้
อ๋อนี่ยายจะจรดทางเลย
แยกแล้วแยกแล้ว
อ่ะติดดูครับ พอ พอพอ พอพอพอ
อาเดลจุดประภาทางกันเนาะ
บติดบติด โทรหาช่างด่วนเลย ช่างน่าจะยังไม่ถึงบ้านนะ ถึงแล้วมั้งนี่ป่านนี้
นี่นะร้านโนชูโนชูเนี่ย
โน่พญานาคจ้ะ
รับเมืองว่าเป็นจรด
โทรศัพท์ก็เมียน
เนี่ยไปจอดที่นี่
ไอ้เกียร์มันไปไหน
มันเด้งเวียดติ ซ้ำตะแกเอาตะแกโทรเอาไปเต้า
เดี๋ยวโทรหาช่างก่อน
มาให้ศรีวิระ โทรหาช่างอีกรอบครับ <laughs> โย้ยหมดคำ
เดี๋ยวผมไปเอายางมาก่อน หายาง
แปลกครับ เวลารถลงจากที่สูงเนาะลงจากคันนาเนี่ยลงจากถนนนี่
ตัวนี้เป็นอีกแล้ว
จะเป็น
เวลามันลงจากที่สูงอะช่าง
น้ำมัน3 ลอน
น้ำมัน3 ลอน เป็นอีกแล้ว
น้ำมันก็เกือบครึ่งถังนี่เนาะ
ยก เรื่องไป ต้องหยิบ ใต้ถังน้ำมันหรือเปล่าเนาะ ลูกเห็นนะ เวลา
เดี๋ยวไปฟังช่างครับ
ลงจากที่สูงเนี่ยมันเป็น ดับเลย
ตอนนี้ไล่ขึ้นไหมครับไล่สตาร์ท
อย่าง
เราก็ลองแยกสตาร์ทดูครับ
ครับแยกแล้วไม่ขึ้นเลย ต้องเปิดหัวไอ้นี่ด้วยไหม
เปิดไอ้ตรงเบอร์14ตรงไอ้เนี่ยครับตรงไหลกลับอะครับ
ปลั๊ก ไหลกลับ
คัน 14แล้วแยกดูก็ได้ครับมันมีอากาศไหม
อืมครับครับ
ครับถ้ามีอากาศออกมาก็แยกให้มันเต็มแล้วก็ลองปิดดูอีกทีหนึ่ง ครับหรือไม่งั้นก็อาจจะได้เปลี่ยนตัวนั้นแหละ
นะ อืมครับ
มาช่างวิ่งมาเลยไม่ได้เหรอ
ช่
เปลี่ยนให้เลยนะ
างวิ่งมาเปลี่ยนให้เลย เดี๋ยวแยกไปก็เป็นอีก
ก็ลองดูก่อนครับลองไปเรื่อยๆเผื่อบางทีมันนั่นครับ
ลองดูก่อน อ๋อครับครับ
คลายไป14เห็นไหมมันจะมี14กับ14ใช่ไหม
ครับ17กับ 14
คลายแต่ 14คลายแต่14ไม่ต้องเอาออกมานะพวกมันจะมีพวกไอ้ลูกมือกับ
อ๋อคลาย
คลายแต่14ออกมาคลายมันรวมไว้เฉยๆครับไม่ต้องเอาออก
ครับโอเคครับ
เรื่องยังไงจ๊ะ
ครับแล้วก็แยก มีอากาศข้างใน
ช่างบอกว่าลองคลายน็อตเบอร์14ดูครับ
ให้ไล่ขายพวก
แล้วก็แยกดู
เรื่องยังไงอะไร
โอเคครับผม
มันเป็นไหน เฮ้ยตรงไหนล่ะ
เนาะ เบอร์4คลายทางคลายธรรมดาเริ่มบะเยอะเจ๊งนะ
โอ้โห จับวาดได้เจ๊
ถ้าเกวีระไม่มีปัญหาครับ
คุณ
ต้องถึงมือเสียวีระแล้วครับในงานนี้
อืม
มีแต่ลมบ่
มันไม่หา
เปลือยนะ
ใครจะใกล้เจ้า
เออ
บาท
มานะ
ตรอมเจย
นี่ ไประบบเหียน
มาขายเจริญได้
แต่ละลุงเหรอ
นู่นเมียนสปริง
ตั้งจะรวดเอง
ครับผม ครับผมโอเคครับครับครับ
ช่างว่าไงครับเนี่ย
โอ้ยคลายอนุเจงเลยแต่มันแต่ยัวใดโยอนุตัวของเนอะ สปริงน้องเอ้ย ตัวลูกปืนเนี่ยกระโดดกระโดดเลย
อืม เลย
คลิปนี้ bye bye ครับพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ยัง
สวัสดีครับ